มหาเวทผนึกมารตัวหลุด สองร้อยห้าสิบ มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Inhuman Martial Shinjuku Showdown Part ยี่สิบสอง ท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างยูจิยูตะปะทะกับสุคุนะ พวกเขาในตอนนี้นั้นกำลังอยู่ภายในอาณาเขตของโคสึยูตะปฏิพัทธ์แท้เที่ยง ความสามารถของการกางอาณาเขตของโคสึยูตะ นั่นคือการให้ตัวของโคสึยูตะสามารถก๊อปปี้อาคมที่ตัวของยูตะได้เลือกมา เมื่อตัวของยูตะได้เลือกอาคมพวกนั้นมาแล้ว ตัวของยูตะจะสามารถใช้อาคมในอาณาเขตของเขาได้ โดยที่อาคมที่ตัวของยูตะได้มีการเลือกมาจะถูกจับสุ่มอยู่ในคาตานะ ที่คาตานะแต่ละเล่มนั้นกำลังปักไว้ที่พื้น และแม้แต่ตัวของโคสึยูตะเองก็ไม่ทราบว่าคาตานะที่ได้ปักอยู่นั้นคืออาคมอะไร จนกว่าที่ตัวของยูตะนั้นจะนำมือไปจับที่ดาบคาตานะเล่มนั้น ตัวของยูตะจึงสามารถทราบได้ว่าอาคมนั้นคืออาคมอะไร ซึ่งเงื่อนไขในการใช้งานดาบคาตานะคือ เมื่อตัวของยูตะได้เลือกใช้งานอาคมของดาบคาตานะเล่มนั้น คาตานะเล่มนั้นจะพังลงไป สิ่งนั้นหมายถึงว่าดาบคาตานะหนึ่งเล่มนั้น สามารถใช้อาคมได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วดาบคาตานะที่ได้ปักอยู่ที่พื้นนั้น มีจำนวนที่ได้ปักอยู่อย่างไม่จำกัด จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ตัวของยูตะเนี่ยดึงดาบมาเล่มหนึ่ง โดยที่อาคมของดาบนั้นเลยคือการอัญเชิญชิกิงามิ นั่นคือพลังอาคมของหนึ่งในสี่ขั้วมหาอำนาจแห่งเซนไดดูลักดาวาร่า ไม่นานนะฮะชิกิงามิพวกนั้นเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีสุคุนะ แต่ทิศทางที่มันได้เข้าไปโจมตีเนี่ยมันได้บินอ้อมนะฮะจนได้เปิดโอกาสให้ตัวของยูจิเนี่ยสามารถเข้าต่อยสุคุนะได้ โดยที่การต่อยครั้งนี้ของยูจิตัวของสุคุนะเองก็ได้ทราบดีว่ามันคือการโจมตีทางวิญญาณ และจากนั้นไม่นานการโจมตีของวิญญาณคำสาปอย่างลิกาเนี่ยก็ได้เข้าจู่โจมสุคุนะจากด้านบน สุคุนะที่เห็นลิกากำลังเข้ามาโจมตีเนี่ยก็ได้กระโดดหลบ แต่เหมือนเส้นทางที่สุคุนะได้กระโดดหลบ เส้นทางนั้นคือเส้นทางของอาคมของดูลักดาวาร่าที่ชิกิงามิได้มีการบินผ่านทำให้ในตอนนี้หลังสุคุนะเนี่ยก็ได้บาดเจ็บ และจากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดในใจ อาคมที่ได้มีการปล่อยบาเรียไว้งั้นสินะ งั้นก็แสดงว่านี่คือเส้นทางของชิงามิสองตัวนั้น สิ่งที่เป็นไปได้มากสุดเลยคือ อาคมของดูลักดาวาร่าโดยที่นะตอนนี้ขณะที่สุคุนะเนี่ยกำลังวิเคราะห์ถึงสถานการณ์การต่อสู้ ตัวของยูตะเนี่ยก็ได้บินต่อหน้าสุคุนะ และจากนั้นยูตะก็ใช้อาคมท้องฟ้าเข้าโจมตีสุคุนะ สุคุนะนะตอนนี้ได้เห็นเนี่ยกลับไม่ได้ตึงเครียดเลยสักนิด แต่ว่ากลับกันสุคุนะเนี่ยกำลังยิ้มให้กับยูตะ <laughs> เนื่องจากการต่อสู้กับโกโจซาโตรุอาณาเขตมุเรียวคูโชทำให้ในตอนนั้นสมองซีกซ้ายเกิดความเสียหาย ไม่สามารถใช้ความสามารถเกี่ยวกับบาเรียได้ นั่นรวมถึงคุณไสยย้อนกลับด้วย แต่ว่าในตอนนี้ตัวเรากลับสามารถใช้คุณไสยย้อนกลับได้ละ <laughs> ช่างน่าเบื่อจริงถ้าเกิดวัดก็เรื่องของพลังงานคำสาปกายเจ้าเด็กที่ได้ครอบครองวิญญาณคำสาปตนนี้แล้ว พลังงานคำสาปของเราทั้งคู่ในตอนนี้นะคงอยู่ในระดับเดียวกัน ส่วนการใช้ท่าในการจัดการกับโกโจซาโตรุท่าการผ่าปฐมภูมิ ตัวเราไม่สามารถใช้ท่าไคเวอร์ชั่นผ่าปฐมภูมิได้ เพราะว่าตอนนี้นั้นกำลังใช้ตะกร้าสารแห่งความว่างเปล่าอยู่ และจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหายูจิที่ยูจิเนี่ยกำลังผนวกการโจมตีกับริกะโดยให้ริกะเนี่ยจับตัวของยูจิและก็ได้ปามา โดยที่ขณะยูจิเนี่ยกำลังพุ่งตัวมาเข้าโจมตีสุคุนะ ตัวของยูตะก็ไม่น้อยหน้าหาจังหวะในการเข้าโจมตีพร้อมกับยูจิทำให้นะตอนนี้สุคุนะได้เห็นเนี่ยต้องใช้สองแขนในการรับการโจมตีของทั้งยูตะและยูจิแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นจากยูจิสิ่งนั้นคือการสร้างความเสียหายทางวิญญาณ ดังนั้นเราสุคุนะก็สามารถรับรู้ได้ถึงมัน ซึ่งเมื่อสุคุนะสามารถรับการโจมตีได้แววตาสุคุนะเนี่ยก็ได้มองมาหายูจิไอ้เจ้าเด็กเปรตนี่ ใช้ความสามารถเดียวกับที่ได้ใช้ในการต่อสู้กับวิญญาณคำสาปรอยเย็บงั้นสินะ ซึ่งเหมือนในตอนนี้เวนี่จะสามารถสัมผัสได้ถึงวิญญาณของเรากับฟุชิงุโระเมงุมิ จากนั้นที่มันได้ทำเลยคือการพยายามในการขัดขวางการปรับจูนระหว่างร่างกายกับวิญญาณ สิ่งที่มันกำลังทำอยู่ในตอนนี้เลยคือ การพยายามในการปลุกวิญญาณของฟุชิงุโระเมงุมิที่ได้จมดิ่งลงไปจากพิธีอาบน้ำและถึงแม้นะตอนนี้ตัวเราจะพยายามในการโจมตีไอ้โง่นี่มากเท่าไหร่ พลังงานคำสาปที่ได้ปล่อยออกไปกลับไม่ได้เต็มร้อยราวกับว่านะตอนนี้การควบคุมเนี่ยจะเริ่มทื่อลงแล้ว การพยายามในการปรับจูนร่างกายกับวิญญาณเทียน้อยเทียน้อย เพื่อให้ตัวเราไม่สามารถควบคุมร่างกายนี้ได้อีกต่อไป โดยที่ในขณะเดียวกันเจ้าพวกนี้กลับยังใช้อาคมของนางฟ้าอยู่ บันไดแห่งโยคอฟ เพื่อลบวัตถุต้องคำสาปภายในตัวของฟุชิงุโระเมงุมิ สิ้นการวิเคราะห์นั้นสุคุนะที่สามารถจับคอเสื้อของยูจิได้ก็พยายามในการใช้ฮาชิเข้าโจมตี แต่ว่าก่อนที่พลังฮาชิของสุคุนะจะเริ่มใช้งานวินาทีนั้นเสียงของยูตะเนี่ยก็ได้พูดออกมา อย่าขยับ ซึ่งเสียงนั้นเลยคือเสียงที่ได้เกิดจากอาคมของอินุมากิโทเกะพลังวาจาสาบทำให้สุคุนะที่ได้ฟังคำพูดนั้นก็ไม่สามารถขยับตัวได้ และนั่นก็ทำให้ตัวของยูจิรอดจากพลังฮาชิณวินาทีเดียวกันเช่นกัน จากนั้นยูตะก็คว้าดาบคาตานะเล่มใหม่เข้าโจมตีสุคุนะ โดยท่าการโจมตีครั้งนี้เลยคือทินส์ไอเบเกอร์หรือซุรบิ พลังอาคมของโรทาโกะทำให้สุคุนะที่ไม่สามารถขยับตัวได้เนี่ยได้โดนการโจมตีครั้งนี้เข้าอย่างจัง ซึ่งขณะที่สุคุนะนั้นกำลังกระเด็นจากการโดนโจมตี วินาทีนั้นริกะเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีสุคุนะกลางอากาศ ต่อยเข้าใส่แขนสุคุนะอย่างจัง สุคุนะที่โดนโจมตีแขนเนี่ยสุคุนะก็ได้พยายามในการตั้งหลัก จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหายูตะและยูจิทั้งคู่เนี่ยกำลังวิ่งมากะเสริมริกะในการเข้าโจมตี แต่เหมือนสุคุนะนั้นจะรออยู่แล้ว สุคุนะใช้พลังไคโจมตีระยะไกลใส่ยูตะและยูจิ และจากนั้นสุคุนะก็ได้เตะเท้าขวาใส่หน้าของริกะ โดยแค่นั้นยังไม่พอสุคุนะก็ใช้ท่าฮาชิในการฟันมือของริกะ จนมือและนิ้วของริกะนั้นถูกฟันจนขาดทำให้ในตอนนี้สุคุนะเนี่ยว่างในการต่อสู้เล็กน้อย จากนั้นสุคุนะเนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์ในการต่อสู้ครั้งนี้ ถ้าเกิดจะให้พูดแล้วก็ไอ้เจ้าพวกนี้นะไม่ได้ทนทานตายยากแบบริวอิชิโกริ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วคงต้องมีการจับก่อนจะสังหารอยู่ดี คล้ายกับไอ้เจ้าริวอิชิโกรินั่น ซึ่งขณะที่ได้มีการต่อสู้ไปในตอนนี้ พลังงานคำสาปของเราก็ลดลงไปแล้วจากการต่อสู้กับโกโจซาโตรุ แต่ว่าในทางกลับกันไอ้เจ้าพวกนี้กลับเตรียมพร้อมมาแล้วในการต่อสู้เป็นแนวหน้า สิ่งที่ได้บ่งบอกในการเป็นแนวหน้าเลยคือ การใช้งานคุณไสยย้อนกลับได้ และที่มากกว่านั้นเลยคือ การใช้งานอาณาเขตของโคสึยูตะ ปฏิพัทธ์แท้เที่ยง โดยปกติแล้วการกางอาณาเขตจะเป็นการการันตีว่าโจมตีโดนแน่นอน แต่ว่าในทางกลับกัน ไอเด็กเปรตนั่นกลับไม่โดน งั้นก็แสดงว่าอาณาเขตในครั้งนี้เป็นการระบุชื่อในการการันตีว่าโจมตีโดนแน่นอน นั่นคือการใส่ชื่อฟุชิงุโระเมงุมิ <laughs> ไอเด็กเวรนี่นะทำได้แต่แรกงั้นเหรอทั้งที่การใส่ชื่อระบุลงไปในอาณาเขต เป็นความสามารถทางด้านบาเรียระดับสูงแท้ๆสิ้นการวิเคราะห์นั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ตลอดเดือนที่ผ่านมาพวกแกทำอะไรไปบ้าง และจากนั้นยูจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับความมุ่งมั่น และความภาคเพียร แต่แล้ววินาทีนั้นตัวของยูตะเนี่ยก็ได้พูดแทรกยูจิเลย พวกเราน่ะมันโกง และจากนั้นยูตะก็ได้คิดในใจถ้าเกิดอาจารย์โกโจไม่ได้ทิ้งผลลัพธ์ของสุคุนะที่ได้ตามไว้ มีหวังในตอนนี้พวกเราได้ตายไปในทันทีแล้ว โดยที่ไม่แม้แต่การใช้งานคุณไสยย้อนกลับ จากนั้นตัวของยูจิเนี่ยก็ได้คิดในใจ ทางที่ตัวเรานะไม่อยากจะยอมรับ แต่ว่าในตอนนี้เรากำลังต่อสู้อยู่กับ นักคุณไสยที่แกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ตัวเราเนี่ยจึงได้กลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเกิดเราไม่ใส่สุดกำลังแต่แรกสิ้นการวิเคราะห์ของยูตะและยูจิทั้งคู่เนี่ยก็พยายามในการเข้าโจมตีสุคุนะอีกครั้ง ยูตะได้คว้าดาบมาเล่มหนึ่งและจากนั้นเขาเนี่ยก็ยิงอะไรบางอย่างใส่สุคุนะ โดยที่สิ่งนั้นคือมาร์ค นั่นคืออาคมของชาวเบอร์นาร์ด อาคมของนักเขียนมังงะ ความสามารถของอาคมนั้น สามารถเห็นอนาคตของคนที่ได้ถูกมาร์กไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที และเมื่ออาคมของชาวเบอร์นาร์ดได้เริ่มทำงาน ตัวของยูตะเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีสุคุนะอย่างจังนะฮะหลายต่อหลายดอก ส่วนสุคุนะที่โดนโจมตีเนี่ยตัวเขาก็ได้ทราบนะฮะปกติแล้วยูตะไม่น่าสามารถโจมตีเขาได้ ดังนั้นแล้วสุคุนะจึงได้อ่านความจำของเมกุมิ อาคมที่สุคุนะพอคิดได้เลยคืออาคมของชาวเบอร์นาร์ด อาคมในการอย่างเห็นอนาคตจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาชาวเบอร์นาร์ดสักครู่เพื่อให้เรารู้ว่านะตอนนี้ตัวเขายังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ถูกเคนจาคุฆ่าตาย ชาวเบอร์นาร์ดเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการต่อสู้ข้างในบาเรียบ้างกันนะ จากนั้นก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันอีกครั้งยูจิเนี่ยสามารถต่อยสุคุนะได้อีกครั้ง และจากนั้นยูตะก็ได้คว้าดาบเล่มใหม่ในการกะเข้าโจมตีสุคุนะ โดยที่สุคุนะที่โดนการโจมตีของยูจิเนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์ อาคมของอาณาเขตทั้งหมดในตอนนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง บันไดแห่งโยคอฟ นั่นคืออาคมของนางฟ้าสองเลยคืออาคมในการควบคุมท้องฟ้าหรือว่าจับพื้นผิวโปโลทากาโก อาคมที่สาม อาคมในการควบคุมชิกิงามิในการสร้างเส้นทางบาเรียการโจมตี อาคมของดูลักดาวาร่า สี่ วาจาสาบอินุมากิโทเกะ ห้า อาคมในการมองเห็นอนาคตของชาวเบอร์นาร์ดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้ว มุเกนล่ะ ไม่ ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะว่าการใช้งานมุเกนต้องประกอบไปด้วยซิกไอจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหายูตะอีกครั้งที่ยูตะเนี่ยก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์การต่อสู้เช่นกัน แม้แต่ตัวของสุคุนะก็ยังเปิดใช้งานอาคมไม่เห็นเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวเราจะใช้นั่น เราจะทำให้มากกว่านี้ สิ้นความคิดนั้นตัวของยูตะเนี่ยก็ได้ใช้มือซ้ายเขาในการจับดาบคาตานะทำให้ในตอนนี้พวกเราก็ได้ทราบว่าตัวของยูตะนั้นสามารถจับดาบคาตานะได้สองเล่มพร้อมกัน และจากนั้นยูตะเนี่ยก็ใช้อาคมควบคุมท้องฟ้าในการบดบังการโจมตีของตน เพื่อให้การโจมตีของคาตานะอีกเล่มนั้นเข้าโจมตีสุคุนะ โดยสุคุนะที่เห็นนะตอนนั้นเนี่ยตัวเขาก็ไม่สามารถหลบการโจมตีได้ทัน จึงเลือกใช้มือซ้ายจับดาบคาตานะเล่มนั้น แต่แล้วเสียงของยูตะก็ได้พูดออกมา ไค จากนั้นอาคมไคที่ยูตะใช้งานก็ได้เข้าโจมตีใบหน้าของสุคุนะ สุคุนะที่โดนโจมตีใบหน้าเนี่ยก็ได้คิดในใจ ไออาคมนั่น มันของฉัน และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมาร สองร้อยห้าสิบ ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้ peak ไหมก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ มีใคร peak ไหมสำหรับผมแล้วเฉยๆนะฮะ อาจจะไม่ได้ peak เวอร์ขนาดนั้นเนี่ยผมสำหรับผมที่ peak peak ก็คือ peak ในตอนที่สุคุนะมันเอานิ้วให้กับเมอุมิกินนะอันนั้นนะ peak จริง นอกนั้นแล้วก็คือแบบอาจจะ peak อยู่บ้างแต่ไม่ถึงกับระดับนั้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะฮะ คือก็พอเดาได้ไปแหละว่ายูตะเนี่ยสามารถก๊อปปี้อาคมได้ถูกปะล่ะ และเท่าที่เราได้มีการดูๆแล้วเนี่ยเหมือนอาคมของยูตะเนี่ยน่าจะมีแค่นี้นะ หมายถึงว่าอาคมไคของสุคุนะเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในอาคมสุดท้าย คือผมไม่รู้ในตอนท้ายนะว่าในตอนที่ยูตะที่พูดออกมาว่าไคเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวของยูตะเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งอาคมศาลเจ้าเลยไหมหรือใช้ได้แค่ไคอย่างเดียว เพราะว่าโดยปกติแล้วอาคมสุคุนะมันคืออาคมเดียวนะนั่นคืออาคมศาลเจ้า แต่อาคมศาลเจ้าประกอบไปด้วยฮาชิและไคไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยงงว่าเออตอนนี้ที่ยูตะใช้ไคเนี่ยสามารถใช้ฮาชิได้ไหมอันนี้ก็ยังเป็นแบบจุดสงสัยของเราอยู่ ก่อนจากกันไปใครต้องการเติมเกม อาร์ วี Free Fire Black Clover หรือว่าเกมอื่นนะฮะก็สามารถเช็ค rate เช็คเกมก่อนได้ที่เซตัง ดอท คอม ลิงก์ใต้ description วิดีโอครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อีกทีวันเสาร์แล้วกันงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนี่ยผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ